พาเด็กๆมาเล่นทะเล 6 โมงกว่านะตอนนี้ 6:30นะคะ จะทุ่มหนึ่งแล้วแหละ กำลังจะมืด พี่ทัชชาชอบชิงช้า ขอให้พามาทุกวัน แต่ว่าอากาศมันร้อนด้านหน้าด้านนอกอ่ะคืออากาศมันร้อนก็ไม่ค่อยอยากจะออกมา รออีกประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เดือน2 เดือนเนาะสิ้นเดือนกันยา สิ้นเดือนกันยานะคะ อากาศจะเริ่มดี ก็ไม่ถึงกับ หนาวไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อน ช่วงเดือนกันยานะคะ สิ้นเดือนกันยาก็จะเป็นช่วงที่ ทั้งออกมาข้างนอกได้แล้วก็ปลูกผักได้ เราก็คงจะได้ไปหลายที่อ่ะ ช่วงนั้นอากาศจะดีมาก อยากไปไหนก็คงได้ไปแหละ ตอนนี้ไปไหนก็ไม่ได้ อากาศค่อนข้างร้อน ตอนนี้ก็คือ เป็นช่วงของ มูฮารามนะคะ ก็จะเงียบๆนะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ เงียบมาก จะไม่มีใครมานะ เพราะว่าส่วนมากคนเขาก็จะเข้าไปละหมาด ไปทำกิจกรรม ของเขาอะนะคะ ก็เลยดูเงียบๆ แต่ว่าพรุ่งนี้วันศุกร์ก็ไม่แน่เหมือนกัน ฝั่งนี้ ฝั่งทะเลตรงนี้นะคะ เขาก็ปลูกนี่นะ แต่ก่อนไม่มีนะคะเนี่ยต้นไม้ ปลูกใหม่หมดเลยนะคะแม่จะชอบความร่มรื่นของในหมู่บ้านที่แม่จะอยู่เนี่ยนะคะ จากตรงที่แม่จะอยู่มาตรงนี้ก็ประมาณกิโลหนึ่งนะคะ กิโลครึ่งเนาะก็ไม่ไกลนะคะ อยู่สวนสาธารณะใกล้ๆกับหมู่บ้านของแม่เจี๊ยบอยู่ มา เมื่อกี้มากินอินทผลัม เด็ดไปกินนะคะ ตอนนี้ก็จะหมดแล้ว ทั้งร่วงทิ้งนะคะ นกกินแล้วก็น่าจะมีคนมาเก็บ ไปแล้วนะคะ น่าจะมาเก็บไปทุกวันนะ นี่ อินทผลัมสวนสาธารณะจะสุกเร็วกว่า ที่บ้านของแม่เจี๊ยบนะ ไม่รู้ทำไมที่บ้านของแม่เจี๊ยบเนี่ย อินทผลัมจะสุก สุดท้ายบ้านอื่นเลยนะ คนอื่นเขากินกันจนแบบว่าหมดแล้วเป็นเดือน ของเราเพิ่งจะสุกนะคะ เพิ่งจะเข้าสีเพิ่งจะสุก ได้กินช้ากว่าเขาทุกปี ไม่มีปีไหนเลยที่จะได้กินอินทผลัมเร็ว ช้ากว่าเขาทุกปี เมื่อกี้แม่จะมาเก็บไปกินนะ ต้นโน้น ต้นไหนนะ อ่ะ ต้นนี้ นี่ ต้นนี้นะคะ นี่ ตรงที่พ่อโย่งยืนอยู่ อร่อยมากนะคะ ลูกเขาจะยาวๆ รสชาติจะอร่อยมาก อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันกับที่บ้านของแม่เจี๊ยบนะ ดูแล้วอ่ะ คล้ายๆกับพันธุ์คาซาบไหม เนาะ คล้ายกับพันธุ์คาซาบนะคะ น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันที่บ้าน อร่อยอยู่นะพันธุ์นี้แต่ว่าไม่ค่อยสู้สีเหลือง สีเหลืองจะอร่อยมาก จะอร่อยกว่า ไปดูต้นโน้น นี่พันธุ์นี้อร่อยมาก เนี่ย ลูกยาวๆ ไม่จะเอาไปกินเมื่อกี้นะคะ อร่อยมาก นี่ ลูกก็จะยาวๆ เหมือนจะร่วงทิ้งหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ได้ร่วงทิ้งหรอก ไม่จะว่า น่าจะมีคนมาเก็บนะ น่าจะมีคนมาเก็บเอา เก็บเหมือนที่บ้านแม่เจี๊ยบแหละ เก็บไปทีละลูกสองลูก เก็บแบบทีละนิดทีละหน่อย เพราะว่า เก็บเยอะไม่ได้เนี่ยค่ะ อร่อยมาก แม่จะกินเมื่อกี้มือเปื้อนนะคะ แล้วก็มีฝุ่นเยอะนะคะ เนี่ย มีฝุ่นเยอะ เอาไปล้างเอานะ ไม่เก็บไปก็นกมาจิกกินนะคะ ที่สวนสาธารณะ ใครๆก็กินได้นะ แม่เจี๊ยบเคยถามแล้ว เขาบอกว่ากินได้ สามารถเก็บไปกินได้ แต่เอาไปขายไม่ได้นะ คือเราเก็บกินเล็กๆน้อยๆอ่ะกินได้ เขาไม่ได้ห่วงนะ นี่นะคะ พันธุ์นี้อร่อยมาก ต้นนี้แหละอร่อยมาก หลายๆต้นที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ จะมีหลากหลายพันธุ์นะคะ หลากหลายสายพันธุ์ ไม่ค่อยจะเหมือนพันธุ์เดียวกันนะ ดูจากลักษณะลูกของเขาอะนะ อ่ะ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้นกกินนะ นกมาจิกกิน ไม่ได้เลย นกมาจิกนะคะ ไม่ทันนก ไม่ทันนก นี่ ดู โดนนกมาสอยไปก่อนแล้วนะคะ แม่จะชอบอินทผลัมชอบความสวยนะ กินก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ที่บ้านก็ เยอะ ก็ไม่ค่อยได้กินหรอกแม่เจี๊ยบอ่ะ เดี๋ยวไปดูตรงโน้นเนาะ เริ่มมืดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว เขาปลูกต้นอะไรไม่รู้อะ ปลูกเพื่อให้เป็นร่มเงา ปลูกเพื่อให้ดู ร่มรื่นนะคะ สวนสาธารณะ ระบบน้ำก็จะเป็นระบบน้ำหยด เนาะ บางที่ก็จะเป็นสปริงเกอร์นะคะ บางที่ก็จะเป็นระบบน้ำหยด ต้นนี้อย่างที่บอกนะ ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะคะ ต้นนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์ เห็นไหม ลูกจะรีบๆนะคะ ลูกจะ ไม่ค่อย เต็ม ไม่ค่อยเต็มเนาะ ลูกแบบรีบๆ น่าจะพันธุ์เดียวกันแหละกับต้นเมื่อกี้ที่แม่จะเก็บเนี่ย น่าจะพันธุ์เดียวกันกับตัวนี้นะคะ เพียงแต่ว่าเขาไม่สมบูรณ์ เขาเป็น ลูกที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ต้นเขาไม่สมบูรณ์ เขาก็เลย ไม่สามารถที่จะ ลูกใหญ่ๆเหมือนตัวนี้ แต่ก็ อร่อยนะคะ พันธุ์นี้อร่อยเนี่ยอร่อยกว่าพันธุ์สีแดงอีกแม่จะไม่รู้เป็นไรนะคะแม่จะชอบกินอินทผลัมลูกยาวๆ เนื้อเขาจะแตกต่างกันกับอินทผลัมลูกกลมๆนะ สีเหลืองเหมือนกัน แต่ว่าถ้ากินดิบนะคะ อินทผลัมสีเหลืองลูกกลมๆเล็กๆนะ ประมาณเท่านี้ ลูกกลมๆเล็กๆเนี่ยนะคะ เท่าไข่นกกระทาน่ะ อันนั้นเอาหวานอร่อยนะ แพงด้วยนะคะ ไม่จะซื้อมากินแพงมาก โลนึงอยู่ที่8 บีดีอันนี้ก็ไม่ได้แพงเหมือนอีกพันหนึ่งนะ8 บีดีเนี่ยโลนึงแต่ว่าได้น้อยมาก แล้วก็ ลูกยาวๆแบบนี้นะคะ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ มียาวกว่านี้ก็มีนะคะ ยาวกว่านี้ก็มี แต่ไม่จะไม่รู้ว่าเขาชื่อพันธุ์อะไร แต่ว่า รสชาตินะ พูดถึงว่ารสชาติเนี่ย อร่อยมาก อร่อยกว่าตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็อร่อยกว่าสีแดง <laughs> แล้วแต่คนชอบนะแม่จะคือ ปากแม่เจี๊ยบอะชอบแบบนี้นะคะ ความรู้สึกมันเป็นแบบนี้หลายๆคนก็จะบอกว่ารสชาติมัน อาจจะชอบความแตกต่างกัน บางคนก็จะบอกว่าตัวโน้นอร่อยกว่าเนาะ ก็คือแล้วแต่ว่าเราชอบรสชาติแบบไหน คือแม่จะชอบแบบนี้นะคะ ชอบสีเหลืองมากกว่าสีแดง โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะแม่เจี๊ยบก็พาเด็กๆมาเที่ยวสวนสาธารณะ แล้วก็ มาชมอินทผลัมนะคะ จริงๆมีหลายต้นนะไม่ได้ไปนะคะ ไกลมาก ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะสวัสดีค่ะ